สวัสดีครับโอมนะครับวันนี้โอมจะมาแนะนำครีมตัวนี้เลยนะครับ เป็น Volle White Booster Cream นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไอเทมใช้ก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้านะครับ เหมาะสำหรับสาวๆนะครับ กับผู้ชายที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสเปล่งปลั่งนะครับ กระชับรูขุมขน และยังสามารถช่วยฟื้นฟูริ้วรอยของเรานะครับทำให้ริ้วรอยของเราที่เป็นด่างดำนะครับ ลดเลือนได้ดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวโอมจะลองทดลองดูนะครับ ว่าเนื้อครีมเป็นยังไง แล้วก็หลังใช้จะเป็นยังไงนะครับ เนื้อครีมจะเป็นเนื้อใสๆนะครับ จะเป็นเนื้อครีมที่บางเบานะครับ ไม่ได้หนาจนเกินไปเนาะ โอมจะลองวนบนฝ่ามือดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ความรู้สึกแรกนะครับ จะรู้สึกว่าเนื้อครีมจะบางเบามากๆเลยนะครับ ไม่หนานะครับ กลิ่นก็จะไม่แรงจนเกินไป เพราะว่าตัวนี้นะครับจะมีสารสารสกัดนะครับ มาจากพืชที่หายากหลากหลายชนิดนะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆเลย เพราะว่าช่วยลดอาการแพ้จากการที่เราใส่แมสบ่อยๆนะครับ ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อนะครับผมจะทิ้งข้อมูลการสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ ตัวนี้เลยครับ ดีมากเลย